สวัสดีครับ FC น้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นนะครับ วันนี้ก็มาพามาดู ยางหน้าตายนะครับ ที่ หายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มดูนะฮะ จิ้มดูกันเลยเดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนครับ มีไข่ไก่มาขายด้วยนะครับ ติดถนนนะฮะ หอมแดงไข่ไก่ เอาเดี๋ยวจิ้มดูเลยนะครับผมตรงไหนก็ได้เอาสูงๆนี่ก็ได้ เอาแผลเดิมนี่ไหมเอาแผลเดิมที่เขาแบบเคยกรีดนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ จิ้มแผลเดียวพอฮะ เดี๋ยวเจ้าของเขาจะว่าเอา มาแล้วฮะ ไม่ลึกด้วยนะครับ ผมกรีดยางไม่เป็นแต่ว่าก็พอจิ้มได้นะฮะ ผมจะจิ้มให้ดูเฉยๆนะฮะว่าต้นสภาพยางหน้าตายที่เขา เนี่ยเดี๋ยวต้นโน้นจะไปจิ้มดูอีกทีนึง ว่ายางหน้าตายที่เขาปล่อยไว้ แล้วก็ฉีดน้ำหมักสูตร2ของจารย์ต้นนะ 2-3 ครั้งนี่แหละครับเขาซื้อไป1ขวดก่อนนะครับ แล้วประทับใจนะฮะ เขาซื้อไปแค่อยากเพิ่มผลผลิตเฉยๆนะฮะ แล้วเขาก็ไปฉีดต้นที่มันหน้าตายแล้วผลที่มันเกิดขึ้นมันก็ดีเกินคาดเขามาซื้ออีกกระปุกหนึ่งฮะ399 บาทค่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ โคตรคุ้มกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม มาจิ้มแค่นี้แหละครับเพราะเราก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ยางหน้าตายเนี่ย ไอ้ไม่ตายมันก็มีฮะทางโน้นไม่ตายแต่ส่วนนี้ตายเยอะมาก ประมาณ 20% ได้ แถวเนี้ยดูดิฮะ นี่ต้นนั้นก็ตายต้นนั้นก็ตายติดกันเดี๋ยวไปดู อีกต้นหนึ่งนะ ต้นนี้ก็อาการหนักครับ ต้นนู้นแถวนั้นจิ้มมาหมดละ ต้นนี้ดิ จิ้มดูดิ เนี่ยเห็นไหม ดูสิครับแผลเดิมเลย คือมันไม่ได้แบบ จะไปเลือกจิ้มอะไรนะฮะมันหายทุกต้นนะฮะ หน้าฝนนี่ไม่ต้องห่วงเลยฮะหายง่ายเลยครับดู ซื้อนะครับถ้าท่านเห็นคลิปนี้399 บาทค่าส่งฟรีเก็บปลายทางครับ บางท่านเอาไปฉีดเนี่ยแทบจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางดินเลยนะครับผมก็ไม่แนะนำนะฮะก็ควรใส่ปุ๋ยทางดินด้วย แต่บางท่านเขาอยากเซฟตังค์นะฮะเศรษฐกิจอย่างเงี้ย เขาก็ฉีดแต่ของผมเนี่ยครับฉีดทุกอาทิตย์2อาทิตย์อย่างเงี้ยขยันฉีดหน่อยผสม 2-3 ฝานะ ต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ฉีดพ่นดูดิฮะ ยางหน้าตายนะฮะเขาไม่ได้กรีดแล้วสังเกตนะฮะ เขากรีดมาถึงนี่เขาก็พัก น่าจะ เกือบปีแล้วฮะเขาก็พัก โคกหินแท้ครับอันแถวเนี้ยหญ้ามันก็ไม่ได้งามอะไรเห็นไหม เนี่ย ดู ไหลอาบเลยนะฮะตอนนี้ก็เกือบ8 โมงเช้าแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ